เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปซื้อเสบียงเข้าคอนโดผมกันนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยเราจะเหมาโอวัลตินนะครับผมทุกคนนะแบบเป็นลังเลยนะครับผมทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเราจะได้เติมทั้งพลังเราแล้วก็ได้กินโอวัลตินแบบอร่อยอร่อยอีกนะครับผมทุกคนและเรายังได้ไอเทมสุดเท่ผมนะไอเทมเด็ดอีกนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเขากำลังมีแคมเปญนะผมโอวัลติน X Free Fire ล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักนะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยเขายังมีในส่วนของตัวกล่องเนี่ยจะเป็นลายแบบพิเศษนั่นเองนะครับผมและเขาจะมีไอเทมเด็ดอยู่ให้เราได้ลุ้นกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเพื่อนกล้าพาทุกคนไปดูกันนะครับผมเพื่อนๆ อ่ะทุกคนครับก็นี่พี่ก้าได้ขนมาแล้วนะจริงๆน้องๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมซื้อมาแค่นี้นะครับผมซื้อเนี่ยจากหลายที่นะผมเอามาเก็บไว้แล้วตอนนี้ผมคิดว่ามันยังน้อยไปก็เลยมาซื้อเพิ่มมาเองเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูที่คอนโดผมเลยดีกว่านะผมว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับผมทุกคนไปดูครับ โอเคผมนะตอนนี้พี่ก้ากลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยนี่เลยเป็นไงผมทุกคนนี่เยอะมากผมทุกคนครับนี่ดูนะนี่คือจะเป็นลายใหม่นะครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็แบบพอเห็นแล้วมันก็อดใจไม่ได้ผมนะก็ขอแบบลองหน่อยละกันนะครับผมทุกคนนี่เลยนะผมนะโอวัลตินกล่องแดงสูตรดั้งเดิมนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าขอลองก่อนเลยนะครับผมเพื่อนๆ อร่อยเข้มกลมกล่อมนะครับผมบอกเลยว่าได้รับวิตามิน B12 เนี่ย3 เท่านะครับผมแล้วก็มีแคลเซียมสูงด้วยนะครับผมทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมนะขออีกนิดละกันนะผมทุกคนนะอันนี้จะเป็นโอวัลตินนะครับผมนะก็คือแบบสูตรที่ว่าเราเลือกน้ำตาลน้อยนั่นเองนะครับผมทุกคน อันนี้อร่อยผมกลมกล่อมแล้วผมว่าหวานกำลังดีเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยได้รับวิตามิน B ผมแล้วก็แคลเซียมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมทุกคนยังไม่หมดเป็นแค่นี้ผมนะความอร่อยมาพร้อมกับของเด็ดนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคเราก็ฟินกับโอวัลตินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เรามาฟินกันต่อนะผมนะกับไอเทมในเกมที่มันอยู่ในกิจกรรมของโอวัลตินนั่นเองนะครับผมนะก็คือโอวัลติน X Free Fire ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวก้าจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการล่าของรางวัลจากในกล่องโอวัลตินนี้กันเลยครับผมทุกคนก็คือกล่องโอวัลตินตัวนี้ผมนะเขาจะมาเพราะลาย limited นะครับผม edition นะผมนะจากทาง Free Fire เลยนั่นเองนะผมซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ลายให้น้องๆได้สะสมกันใครที่ว่าชอบสะสมนะผมก็สามารถไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับผมจะมีไฮยาโตะนะผมนะแคโรลีนเคลลี่นะผมแล้วก็ในส่วนวูฟ่านั่นเองนะผมให้น้องเนี่ยได้เลือกกัน4ตัวละครนะผมแต่มี 6 แบบนะครับผมทุกคนครับนั่นแหละครับนี่พี่แกยกตัวอย่างไว้ทุกคนดูนะครับผมอันนี้นะนอกเหนือที่ว่ามันมีลายพิเศษเข้ามาแล้วนะเขายังมีกิจกรรมนะครับผมนะล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักนั่นเองนะผมให้น้องเนี่ยได้ล่ากันกับกิจกรรมไอเทมภายในเกม Free Fire ของเรานะครับผมก็ตอนนี้ก็อิ่มเลยนะครับผมจะมาสั่งกล่องโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูวิธีนะครับก็นี่เลยผมน้องๆก็สังเกตง่ายๆผมนะอ่ะเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยมันจะมีในส่วนของ QR code อยู่นะผมนะเห็นไหมเมื่อเราซื้อที่เป็นลายของ Free Fire มานะ QR code ปุ๊บน้องสแกนเข้าไปผมเพื่อล่ารางวัลได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนชุด Golden Sun นั่นเองนะครับผมนะชุด Golden Sun เนี่ยจะเป็นชุดสีแดงแล้วก็จะมีตัดด้วยลายแบบว่าแบบเป็นสีทองๆสวยๆให้น้องค คูลๆเลยนะครับผมและยังมีในส่วนของ Choco Boost Ice Wall นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นลายชิบะแบบน่ารักน่ารักนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะผมน้องๆยังได้ลุ้นรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมถึง iPhone ด้วยทุกเดือนนะครับผมทุกคนอันนี้คือพลาดไม่ได้เลยนะครับผมใครชอบลุ้นชอบเสี่ยงผมต้องได้สักเดือนแหละว่าผมทุกคนไม่รู้ว่าเดือนไหนเลยครับผมแต่ขอเดือนนี้เลยละกันเดือนแรกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก้าไปลองเล่นกิจกรรมนี้ให้น้องๆได้ดูกันดีกว่านะครับผมทุกคนโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วก็กดสแกนผมจากในมือถือของเราได้เลยนะครับผมทุกคนครับนี่พี่ก้าก็เลือกสแกนนะครับผม QR code ของเราฟืดนี่มันก็จะเด้งเปิดเข้ามาผมหน้า Safari ของเราครับก็เปิดเข้าไปจะให้เรา add ไลน์นั่นเองนะครับแล้วก็ add ไลน์นะครับผมแล้วกดไปที่หน้าแชทได้เลยครับผมทุกคนจากนั้นนะผมนะให้เรากดมาที่เมนูนะครับผมมันจะมีให้เราเนี่ยลงทะเบียนอยู่นะครับผมทุกคนเราก็เลือกที่จะลงทะเบียนก่อนเลยนะครับผมกดอนุญาตครับแล้วก็เขาจะพาไปที่เราหน้ากรอกข้อมูลนั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่กรอกเบอร์มือถือแล้วก่อนนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีรหัสเนี่ย OTP เนี่ยผมนะส่งมาที่ข้อความมือถือเรานะครับโอเคเมื่อเรากรอก OTP เสร็จเรียบร้อยมันก็จะให้เราลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะผมดังนั้นกรอกข้อมูลตามความจริงนะครับผมเพื่อนๆนี่มันก็จะขึ้นว่าเราได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับโอกดปิดได้เลยนะครับทีนี้เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บมันจะมีให้เราสะสมคะแนนเองผมสะสมคะแนนยังไงบ้างพี่ก้าสังเกตมุมซ้ายล่างนะครับผมทุกคนนะมันจะขึ้นว่าสะสมคะแนนอยู่ก็คือให้เราเปิดมาที่หน้าของนี่เลยผมนะมันจะขึ้นมารหัสที่1รหัสที่2รหัสที่3รหัสที่4ที่5ที่6อ่ะเราขึ้นมากดที่กล้องได้เลยนะครับผมทุกคนนี่กดอนุญาตเข้ามาครับทีนี้เราก็มาเอา QR code ของเรานะครับผมก็คือจากด้านบนของกล่องนั่นเองนะครับผมนี่คือผมกินอยู่ใช่ไหมเนี่ยเราพลิกกล่องขึ้นมานะครับผมทุกคนอ่ะพี่ก้าเปิดให้ทุกคนดูครับนี่ก็ในส่วน QR code นะมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมทุกคนอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับผมนี่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับแล้วก็กดแล้วก็สแกนได้เลยนะครับผมทุกคน อ่ะนี่ไหมเมื่อเราจับภาพได้ปุ๊บก็จะสแกนรหัสของเราขึ้นมานั่นเองนะครับผมทุกคนทีนี้สมมุตินะครับผมพอเราเสร็จปุ๊บเรากดคำว่าสะสมคะแนนได้เลยครับนี่เรียบร้อยคุณมี2คะแนนนั่นเองนะครับผมตอนนี้ครับที่เราเติมไปนะเมื่อเราเติมกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมโค้ดเสร็จหมดทุกอย่างปุ๊บเราเข้ามาที่หน้าแลกรางวัลนะผมแล้วเลือกล่าไอเทมเด็ด Free Fire นั่นเองนะผมกดเข้ามาได้เลยนะครับผมทุกคนปั๊บเข้าสู่ระบบของเรานะผมเป็นบัญชีของในเกมของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคเมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมก็คือแลกกล่องโอวัลติน box นั่นเองนะผมนะ2 point ต่อ1กล่องนั่นเองนะผมเรากดเปิดกล่องได้เลยด้านบนเช็คด้วยจะเป็น UID ของเราแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับผมทุกคนครับนี่ไปกดเปิดได้เลยครับผมทุกคนเปิดกล่อง ตึบตับตึบตับ แบบที่สเบียงผมทุกคนครับโอเคเมื่อกี้พี่ก้าวไปสแกนมาเพิ่มแล้วนะผมนี่ลองเปิดให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับผมทุกคนอ่ะเปิดอีกนิดเปิดอีกนิดสัก2กล่องเลยอ่ะ ปึ๊บบับโอ้โห ต้นกล้าเนี่ยเขาเป็นราชาเค็มจริงๆนะครับผมทุกคนโอเคเมื่อกี้พี่ก้าก็ลอง test ทุกคนดูไปแล้วนะผมหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ในส่วนของไอเทมอื่นๆหรือว่าผมรางวัลกิจกรรมอื่นๆนั่นเองน้องสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะแลกของรางวัลโดนใจตรงนี้เลยนะครับผมและยังได้ลุ้นรับ iPhone กันอีกนะผมในทุกๆเดือนนะผมน้องๆสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี่เลยพี่ก้าขึ้นให้นะครับผมนี่เป็นไงหรือไม่ก็ดูลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวพี่ก้านั่งให้พี่เต้ยเนี่ยเปิดหาชุดนะครับผมนะแล้วก็จะพาให้ทุกคนเนี่ยไปดูชุดกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมนะเราจะได้หรือเปล่าผมบอกเลยผมมีเคล็ดลับรออยากรู้ดิทำยังไงให้ได้แน่นอนเดี๋ยวไปดูผมนะโอเคปุ๊บ โอเคนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้หรือว่าหน้าเกมมันแล้วนะครับเดี๋ยวพิก้าจะพาทุกคนไปดูชุดนะผมนะ Golden Sun นั่นเองนะครับผมทุกคนที่ว่าพิก้าได้มาแล้วนะครับผมเพื่อนๆนี่เลยครับผมนะชุด Golden Sun นะครับผมทุกคนเนี่ยเป็นไงผมไม่อยากจะอวดไม่อยากจะแอคเท่าไหร่นะผมชอบมากคือหมวกนะครับผมทุกคนใครชอบอะไรไม่รู้ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นของที่เราต้องมีนะครับผมนะเมื่อเราพูดถึงชุด Golden Sun นะผมนะเป็นชุดคิมสันพาครัวนะผมนะที่ได้รับพลังจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับผมนะเป็นสีทองอันร้อนแรงสาดลงมาบนโลกนะผมจนพัฒนาเป็น Golden Sun Edition นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแบบสุดยอดเลยเนี่ยเท่จริงแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับผมทุกนะ อ่ะใช้งานเลยนี่ทั้งหมด5ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกแล้วก็ผ้าปิดปากนั่นเองนะครับผมทุกคนเรามาดูในส่วนของเสื้อก่อนนะผมนะเสื้อมันเนี่ยจะซ่อนเกาะให้เราเรียบร้อยนะครับผมทุกคนครับนี่มีซ่อนเกาะนะครับผมหลายๆคนแอบหวังว่าเฮ้ยชุดจะซ่อนเกาะหรือเปล่าซ่อนเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคทีนี้ในส่วน ice wall นะเราต้องหาในส่วนของโทเค็นนำมาแลกเองผมนะ5โทเค็นแลก ice wall ได้ไปเลยนะครับผมก็คือเป็นเจ้าชิบะกำลังดื่มโอวัลตินอยู่นั่นเองนะครับผมทุกคนลายนี้น่ารักมากเลยเป็นสีแดงเหมือนเดิมผมพลังจากแสงอาทิตย์อีกแล้วนะครับผมนะพี่ก้ากดแลกมาเลยนะครับผมทุกคนนี่ได้มาแล้วกดสวมใส่นะครับผมนี่เป็นไงเขาดูชอบหรือเปล่านะครับผมใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นของที่ต้องมีและเป็นแบบ คือแบบถ้าเราใช้ตอนนี้คือเราแอคได้เลยเราเท่ได้เลยครับผมทุกคนครับช็อกโกบูท ice wall นะครับผมทุกคนแน่นอนทุกคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพี่ก้าได้ง่ายจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็คือในส่วนกล่องมันมันมีแบบการันตีด้วยเมื่อเราแลกกล่องโอวัลติน box นะครับนะครบทุก7กล่องกล่องที่8เนี่ยเราจะได้เป็นในส่วนของกล่องโอวัลติน Golden Box เลยนะครับผมซึ่งมันเป็นกล่องที่ว่าคุณเนี่ยสามารถเปิดเพื่อรับชิ้นส่วนของชุดได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับผมนะซื้อโอวัลติน80กล่องคุณได้ชุดนี้ไปเลยนะครับผมทุกคนเพราะมันมีการันตีและระหว่างกล่องที่1ถึงที่7คุณก็ได้ลุ้นของไปด้วยกล่องที่8มันได้แน่นอนอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมนะแต่ที่สำคัญของมีจำนวนจำกัดนะครับผมอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก้าจะพาทุกคนเนี่ยไปลุยแรงให้ทุกคนได้ดูกันว่าจะเป็นไงบ้างกับเกมนี้ของเรานะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมทุกคนกับชุดใหม่แล้วก็ ice wall ใหม่ของเรานั่นเองนะครับเอาละครับนะตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนนี่พี่ก้าทุกคนดูชุดนะครับผมไม่แน่พลังจากแสงดวงอาทิตย์แล้วโน่มันร้อนแรงจริงๆครับผมทุกคนเห็นไหมจะมีสีทองตัดเป็นลายตัดของมันนะครับผมทุกคนครับนี่เป็นการโดดลงมาแล้วให้ทุกคนดูชุดแบบเน้นๆเมื่ออยู่บน airboard นะครับผมว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผมทุกคนครับ อุ้ยสีแดงร้อนแรงจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องวิ่งหนีฮะชุดนี้ธรรมดาเรามันเท่อยู่แล้ว เฮ้ยมีคนมาฮะมีคนมา มีคนมาผมทุกคนครับ อยากมองชุดผม อยากมองชุดผมแน่นอนฮะอย่างเงี้ยอยากมองชุดผมแน่นอน นี่ให้ดูชุดดูไว้ตึดตื้อลือลือตื้อลือลือตืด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 ยิงตู่เลยฮะ ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะฮะผมยิงไปก่อนแล้ว โอเคมานะเราได้ ice wall มาแล้ว7ลูกนะครับนี่พี่ก้ารีวิวทุกคนดูนะครับผม อ่ะเป็นไงคือ ice wall ผมนะจะเน้นเป็นสีแดงผมแล้วก็จะมีเจ้าชิบะนะนั่งกินโอวัลตินนะครับผมอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมแบบน่ารักเลยอ่ะกำลังอร่อยอ่ะเดี๋ยว <laughs> โอเคพี่ก้าจะลองเจาะไอวอลทุกคนดูนะผมว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงเมื่อมันมีรอยร้าวนะครับเจาะเลยครับ รอยร้าวจะเป็นสีขาวให้เราเห็นนะครับผมเมื่อไอวอลใกล้จะพังหรือใกล้แตกนั่นเองนะครับผมอ่ะยิงทิ้งเลยเป็นประมาณนี้นะครับผมทุกคนอ่ะให้ทุกคนดูชุดนะครับผมนะคือชุดแบบสีแบบเด่นมากๆเลยผมก็เห็นชัดมากๆนะครับคือผมว่าหลายๆคนน่าจะกลัวเห็นชุดนี้วิ่งเลยอ่ะอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วผมทุกคนครับมีชุดโอวัลตินนะเฮ้ย มีเพื่อนเข้ามาวะ เพื่อนเขาหรือเปล่าฮะ วิ่งฮะต้องวิ่งฮะอันนี้ฮะ อ้าวรถระเบิดครับ รถระเบิดต้องลงนี่ผมวางวอลผมโชว์เลยเอาดิ เอาดิเอาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาดิมีตัวมาอีกครับผมมีตัวมาไกลๆฮะ ตัวมาไกลก็เจ็บครับผมตัวนี้ก็น็อกครับนี่เอาเลยลัดคิวจังหวะเนี้ยจะไปพิก้าเขาเปล่า โอ้โหเกือบนะฮะผมบอกเลยว่าจุกๆหมดทุกตัว จะสู้ต่อไหมล่ะจะสู้ต่อจะสู้ต่อน็อกไปอีกหนึ่งครับ ยังไงเขาต้องไปเข้าวงครับผมจะไปดักเขาด้านหน้าฮะ มาดิเพื่อนมาดิเราบินมารอเลยเพื่อนเอ้ย น่าต้องเดินดินมาผมว่าต้องเดินดินมาผมบอกแล้วไงผมบอกแล้วไง เอาดิเอาดิ เฮ้ยเขาจะมาเอาเราวะ นี่เรียบร้อยผมทุกคนครับแอคไปนะครับผมชุดเรานะครับผม ยังรอดอยู่ฮะยังรอดอยู่หรอ ตายเลยฮะตายเลย โอ้ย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 เขายืมมาจากไหนวะน่ะ ยังมีคนอีกคนนึงฮะเรียบร้อยผมนะหมดตีฮะ มาอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่งนะครับผมนี่เป็นไงแอคโชว์เลยเขาสู้อยู่ด้านล่างครับผมทุกคนฮะยังไงก็ต้องเข้าวงครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผมทุกคน เฮ้ยมีคน นี่ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง อยู่ตรงเนินข้างล่างครับผมนะปล่อยเข้าไปครับ เสื้อแดงตัว ไปอีกหนึ่งครับ เอา ดิเอาดิเอาดิชุบดิ ชุบดิชุบดิชุบตัวเองดิ เองไม่ได้มีระเบิดคนเดียวนะเพื่อน เองไม่ได้มีระเบิดคนเดียวนะเพื่อนเอาดิ นี่จบรู้ๆกันไปซะ เดี๋ยวไปยืนแอคยืนแอคเอวอยืนแอคเอวอยืนแอคเอวอ นี่ ก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับผมทุกคนครับคนมันเก่งนะครับผมชุดมันเท่ครับผมไอวอมันก็หล่อน่ารักอะครับน้องๆโอเคผมนะก็จบลงไปแล้วนะผมนะสำหรับการรีวิวของเรานะผมนะใครที่ชอบในส่วนชุดนะผมนะหรือไอวอลน้องก็สามารถเข้ามาลุ้นกันได้เลยนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าเรียกได้ว่าเขาจัดหนักแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับผมนะ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะชาว Free Fire ของเราผมนะต้องไม่พลาดนะครับผมทุกคนกิจกรรมเริ่มวันที่1กุมภาพันธ์นะครับนะไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมนั่นเองนะครับผมทุกคนโดยไอเทมเด็ดจาก Free Fire เราสามารถล่าได้ถึงวันที่15เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆครับแล้วอย่าลืมไปซื้อโอวัลตินมาสแกนกันได้เลยนะครับผมและน้องๆสามารถติดตามรายละเอียดผมนะได้ที่เว็บไซต์โอวัลตินไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมทุกคนครับแล้วก็สามารถหาซื้อโอวัลตินผมนะรุ่นพิเศษได้ผมนะ Free Fire Max Limited Edition นะผมนะได้ที่ Lotus Big C 7นะผมนะหรือจะเป็นท็อปนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ร้านค้าเล็กร้านค้าใหญ่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดใครที่ว่าแบบคนชอบดื่มโอวัลตินอยู่แล้วด้วยนะผมแล้วก็ยังไม่เคยได้ลองดื่มผมแนะนำว่าให้ไปลองซื้อมาลองมาดื่มกันได้นะผมนะอร่อยแถมได้ไอเทมในเกมเท่ๆกันอีกนะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย